สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจ้า HOT MOS ครับ ก็ วันนี้วันอัดเป็นวันที่ 31 ธันวาคมช่วง 10 โมงกว่าๆ ก็ ไม่มีคลิปแบบฉลองหรือว่ารวมคลิปของปีนี้อะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> ก็มันจะสิ้นปีแล้วเนาะก็เดี๋ยวได้ลงคลิปสักคลิปนึงแล้วกัน ก็เป็นการ อวยพร เป็นการบอกกล่าวอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ปีนี้ปี 2020 คือเป็นปีที่ทรหดมาก ตั้งแต่ปลายปียันท้ายปีตั้งแต่โควิด -19 ที่มันระบาดตอนช่วงปลายปี กลางปีก็ มันซบเซาลงแต่ก็มันยังไม่หายไปแต่ไม่มากแต่ก็พอก็มันยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วแต่ว่ามันก็มีพวก ม็อบ ก็ใหญ่หลวงกันนะเรื่องม็อบเนี่ย โอ้ ถ้าแบบบางทีผมต้องหยุดเรียนเหมือนกันนะว่าไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่หยุดเรียนอะ หรือว่าไม่ใช่หยุดเรียนคือเลิกเรียนผมก็เลยต้องรีบกลับบ้านเลยอะไม่สามารถไปไหนได้เพราะ มันมีม็อบเลยเนี่ย อีกอย่างสถานที่เรียนผมมันก็อยู่แถวม็อบด้วยไง <laughs> มันยิ่งเสี่ยงอะตรงเนี้ย พอท้ายปีก็ยังมีโควิดกลับมาระบาดนะครับ หลายๆอย่างที่เขา จะจัดกันเนี่ยมันก็ถูกยกเลิกไปเราก็เสียดายเนาะ สำหรับผมนะปี 2020 ก็เป็นปีที่ทรหดแล้วก็เป็นไม่ใช่ปีของเราด้วย ปีนี้รู้สึกว่าเรื่องอะไรไม่ดีเยอะแยะมากเลยทำให้ โชคร้ายอะไม่รู้เรียกไม่ถูกคือ มันก็เรื่องไม่ดีเยอะแยะ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการลงคลิปนะซุปเปอร์เซนไตก็เลยก็ตัดอยู่แหละยังไม่ปล่อยสักทีเหลืออีก2 part สุดท้ายนะครับ ก็ขอบอกพูดไปก่อนว่า ทิศทางของช่อง HOT MOS ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ตอนนี้คิดได้ว่าอาจจะยุติ ช่อง HOT MOS ไปนะ เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึก แค่พูดว่าจะยุตินะแต่ยังไม่ทำแต่ยังไม่คิดจะทำตอนนี้ แค่พูดไว้ก่อน แค่รู้สึกว่าตอนนี้มัน พูดตรงๆคือผมหมดไฟอะ หมดไฟในทำคลิปแล้วจริงๆ มันมีหลายปัญหาหลายอย่างครับมันทำรู้สึกว่าโอ้โหกูทำไปทำแค่ไหนก็ได้อย่างนั้น มันหมดไฟรู้สึกหมดไฟอ่ะ ถึงรู้ว่าวิวแต่ละวิวมันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ภูมิใจอะหลักร้อยขึ้นไปภูมิใจหลักสิบไม่ค่อยภูมิใจ <laughs> แต่ก็ต้องยอมรับผลที่ได้ถึงจะลงคลิปไปแล้ววิวไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เป็นไร แล้วก็ติดเรียนด้วยช่วงนี้ก็เรียนหนักเหมือนกันนะ ถามไม่ผมกับ YouTube ไหมก็มีแหละ เรื่องเรียนทำ เรื่องเรียนเรื่อง YouTube ไปด้วย มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่รู้สึกหมดไฟอ่ะ มันหมด passion แล้วมันไม่รู้ดิ ก็อาจจะ HOT MOS ก็อาจจะต้องปิดตัว มั้งนะ พูดไม่ถูกอ่ะ แต่ก็ อาจจะยุติการลงคลิปเปล่าไม่รู้นี่เป็นสิ่งที่พูดไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตไหมมันก็อยู่ที่ผมด้วย ดูสถานการณ์ก่อนลองดูผมก็คิดว่าจะลองปีใหม่ ถ้าผมสามารถไปเปิดช่องใหม่ได้นะ แล้วก็จะหาคอนเทนต์ที่ดีกว่านี้เพราะมันค่อนข้างจับฉ่ายอย่างที่ผมก็พูดหลายครั้งแล้วนะ โอเคไม่รู้อ่ะปีหน้าจะเป็นยังไงก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วกัน เนาะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะก็ทุกคนไปไหนก็ใส่แมสหรือเฟซชิลด์กันไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็กลับต่างจังหวัดกันใช่ไหม ติดเยอะเหมือนกันนะต่างจังหวัดอะรู้ฟังข่าวมาโอ้ยอย่างที่ชลบุรีอะร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อะนั่นแหละโคตรเยอะเลย เป็นห่วงเหมือนกันนะเนี่ยก็ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีเก่าปีนี้ ที่ไม่ดีอะไรไม่ดีก็ขอให้มันทิ้งไปในปีนี้ซะแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ชีวิตใหม่ทำให้ตัวเองให้ดีขึ้นในปีหน้า หวังว่าทุกคนทำได้และทำได้ดี ขอแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ตอนนี้ผมก็เริ่มเป็นหวัดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ตื่นเช้ามามันหนาวๆอะเนาะ โอเคก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ HOT MOS ขอสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ